Is something that you desire,
Hindi nag-record. Thank you.
your desire to do something that bad.
นะใน คำอธิบายบอกว่าการละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้า ด้วยความคิดในใจก็มีค่าเท่ากับว่า ละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้าแล้ว
In the word of God said that even though you just only think in your mind, it means that you have committed sin.
นะครับในเหตุการณ์นี้นะครับซิเมโอน กับเลวีและกับน้องชายอีกคนหนึ่งเป็นทั้งหมด3คน
And in the story, tell us that Simeon and the three of them
ก็ได้สังหารชาวเชเคมและก็ลูกหลานของพวกเขา นะครับ
they killed Shechem's family.
ในนั้นก็บอกว่าพี่ชายของดีนาเนี่ยก็ฆ่าผู้ชายทุกคน
And he also said that they killed all men in the city,
ครับ
in that town.
พระเจ้าบอกว่าการแก้แค้นนี้เป็นของใคร
What did God say? The revenge is for this whose duty for revenge?
Mine. My revenge is mine.
ของเราหรือว่าของพระเจ้า
For
ครับ ฉะนั้น บุตรชายของยาโคบซิเมโอนเลวีและก็น้องชายอีกคนหนึ่งเนี่ย
So Jacob's son Simeon and the three of them
กระทำการครั้งนี้กระทำการแก้แค้นเนี่ย เป็นการนำหน้าการพิพากษาของพระเจ้า ต่อพวกชาวคานาอัน
Did a revenge ahead of God. God didn't do a revenge yet, but they did first.
ครับ
They did ahead of God.
ถึงแม้เขาจะทำกับน้องสาวของเขา เป็นความผิดที่ร้ายแรงต่อชาวอิสราเอล
Even the Canaanite people did the thing wrong to Jacob's daughter. It was a very disgraceful thing for Israelite.
แต่ก็เป็นการแก้แค้นที่โหดร้าย
But the revenge that they did was the cruelest one.
ครับ มันไม่มีเหตุผลอันสมควร ต่อการแก้แค้นที่โหดร้ายขนาดนั้น
It is not reasonable to revenge like that,
ครับ
like they did.
นี่แหละในบทนี้ทำไมจึงไม่มีชื่อ พระเจ้าปรากฏอยู่
That's why we cannot find the word Lord in this chapter.
เพราะว่าการกระทำของพวกเขาไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า
Because the action, the thing that they have done is not according to God's will.
โอเคครับขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุก
God bless everyone. Thank you.
เราอธิษฐานด้วยกัน